สวัสดีครับ วันนี้มี หลวงพ่อคูณหรือปิดตาหลวงพ่อคูณนะครับ ปีสามสาม อ่า นี่นะครับ นี่ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ให้ด้วยนะครับ มือใหม่ครับผม หลวงพ่อคูณครับ ปีสามสาม เนื้อทองผสม นี่ครับ ดูข้างหลังครับ ด้านข้างครับ พี่ๆอาจารย์ท่านใด รู้จักหรือมีข้อเสนอแนะอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับด้านล่าง พระก็ดูสมบูรณ์ดีนะครับ สร้างปีสามสามนะครับ เท่าที่หาข้อมูลมานะครับ ก็เพิ่งพบเจอ องค์แรกนี่แหละครับ พระดูเล็ก อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ สำหรับมือใหม่เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ